บาสจะกินอะไร
เอากะเพราจานเล็กๆไหมครับ ไม่เยอะ ไข่ดาวด้วยนะ
เออเดี๋ยวจัดให้
โอเคเดี๋ยวไปรอนะแม่งั้นอะ
โอเค
2,000 years later.
ไหนข้าวของแม่
นี่ไง ผัดให้แล้ว อิ่มหรือเปล่า
โอ้ยแม่ มันใหญ่ไป อุ๊ยอิ่มไปแบบ หลายวันนะแม่อย่างเงี้ย อุ้ย
ใหญ่ตรงไหน จานเล็กนิดเดียว
นี่ไม่จานแล้วแม่นี่มันถาดแล้วแม่ <laughs> กินด้วยไหม กินไหมครับ
กิน
กินเหรอ
กิน
พี่บอสกินไหมกะเพรา
กิน
ไหนไปดูกะเพราสิ ไหนบอกกินคนเดียว
น่ากินไหม โอ้ยจะว่าไปมันก็น่ากินอยู่นะ นั้นก็
อ้าว
เวลากินแล้ว
เอาชิมให้แม่ดูดิ อร่อยไหมแม่จะ เดี๋ยวแม่จะดู
หืม อร่อย
อร่อยไหม อืม
เล็บไหล
ถ้าใครอยากกินผมกับน้อง ก็ลองไปจัดกันดู บอกเลย ไม่ผิดหวัง แล้วก็โคตรอิ่ม <laughs>
เหลือไว้ให้แม่กินด้วยถาดใหญ่ขนาดนั้น
มากินเลยมากินเลย มากินเลยแม่
ครับบ๊ายบาย
หมดแล้ว โอ้ยกินหมดได้ไงพุงจะแตกแล้วนะโอ้ โคตรอิ่ม